เสียงธรรม ยามอรุณ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช้านี้ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมหทัยนเรศ หาดใหญ่ สงขลา เป็นช่วงเวลาของการ มาเติมองค์ความรู้ คือปัญญาให้กับจิต ธรรมชาติแห่งชีวิต คือความเคลื่อนไหว ธรรมชาติแห่งความเป็นไป ก็มีความเกิด และก็ดับ แต่มีอีกธรรม มีอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นธรรมธาตุ มีความ ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เป็นธาตุตั้งต้น ของธรรมชาติทั้งหลาย เรียกว่าธรรมชาติทั้งหลายก่อกำเนิดจากธรรมธาตุนั้น ธรรมธาตุนั้นเป็นธาตุตั้งต้น เป็นต้นธาตุต้นธรรม เป็นความว่างใสบริสุทธิ์ ไม่มีมา ไม่มีไป ไม่มีเกิด ไม่มีดับ เป็นอมตะธาตุ คงที่ อยู่เช่นนั้น ไม่มีความเปลี่ยนแปรผันเป็นอื่นได้ เมื่อ จิตรู้แจ้งความเป็นจริง เต็มหัวใจ ในธรรมธาตุตน ก็จะหลุดพ้นจากการศึกษา หลุดพ้นจากการเรียนรู้ หลุดพ้นจากทุกข์ พ้นจากวัฏฏะ พ้นจากการเกิดได้อย่าง ถ่องแท้แน่นอน ได้อย่างถาวร ดังนั้นเราทั้งหลาย มาเติมองค์ความรู้ให้กับจิต จิตเป็นธาตุรู้ ชื่อว่าวิญญาณธาตุ แต่ เพราะว่า มีอวิชชา ห่อหุ้ม จึงรู้แต่ว่ายังมีความหลับ ความหลง ความไหล ดังนั้นเราทั้งหลาย จึงเปิดจิตรับธรรม ให้รู้แจ้งความเป็นจริงว่าแท้จริงจิตนั้น คืออะไร ไม่อาจถามว่าจิตนั้นคือใคร เพราะว่าจิตนั้นไม่ได้เป็นใคร ไม่ได้เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา แต่จิตเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ ความไม่รู้แจ้งแห่งธรรมธาตุตน จิตจึงค้นหาความจริง อาศัยเครื่องมือมีนามธาตุรูปธาตุในการศึกษา และยิ่งศึกษายิ่งเรียนรู้ก็ไม่จบ ไม่พบกับความจริงโดยตรงแท้ เพราะเป็นแค่วัฏฏะ มีความหมุนวนไม่จบไม่สิ้น มีความเกิดแล้วก็ดับ แล้วก็เกิดแล้วก็ดับเป็นไปเช่นนี้อยู่ล่ำไป จิตจึงเป็นความพัวพันเกี่ยวพันเกาะติดกับอาการทั้งหลาย เสมือนหนึ่งว่าเกิดไปด้วยแล้วก็แตกดับไปด้วย เป็นเช่นนี้อยู่ร่ำไป วัฏฏะจึงหมุนวนไม่จบไม่สิ้นสักที วัฏฏะทุกข์ก็จะไม่มีที่สุดที่จบ ตราบใดที่ไม่เวียนมาตื่นรู้อยู่ข้างใน เรียกว่าทวนกระแสที่ไหลหลงไปกับนามธาตุรูปธาตุ ชื่อว่าโลกก็ได้ ที่ทวนกระแสออกไป ไหลไปกับโลก กระแสโลก ทวนกระแสกลับคืนสู่ธรรม ซึ่งเป็นธรรมธาตุตั้งต้นก็คือจิต จิตทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายใน กลับมาตื่นรู้ดูจิต ตับกลับมาตื่นรู้อยู่กับความไม่มีไม่เป็น ดังนั้นปัจจุบันนี้เราทั้งหลายสามารถทวนกระแสกลับคืนสู่ธรรมธาตุได้ด้วยทุกดวงจิตเลย เพราะว่าตั้งต้นหมายความว่าก่อนจะมีจะปรากฏสิ่งใดๆขึ้นมา ก็มีธาตุแห่งความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ตั้งต้นอยู่ก่อน ตอนนี้เสียง ก่อนจะมีเสียงก็มีความว่างเปล่า เมื่อมีขึ้นมาแล้วก็สลายหายไปตามเหตุปัจจัย เมื่อเป็นเช่นนี้กลับคืนสู่ธรรมธาตุตั้งต้นดังเดิม ดังนั้นเราทั้งหลายสามารถตื่นรู้ได้ ด้วย ขณะตอนนี้ ปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้ เมื่อรู้ได้เห็นได้ประจักษ์แจ้งความจริงได้ ก็สามารถสิ้นภพ จบ การศึกษาจบการเรียนรู้เต็มหัวใจ ว่าแท้จริง ไม่มีเราอยู่ตรงไหน ภารกิจของความดิ้นรนค้นหาภารกิจของการศึกษา ก็ยุติเรียกว่าจบสิ้นการเรียนรู้จบสิ้นการศึกษา เมื่อกลับคืนมาตื่นรู้อยู่ภายใน ตื่นรู้อยู่ที่ ความไม่มีไม่เป็น ความไม่มีไม่เป็นนั่นแหละก็คือเป็นต้นธาตุต้นธรรม แล้ว มีความกระเพื่อมไหว ก่อกำเนิดเกิดได้ตามเหตุปัจจัยหมดเหตุปัจจัยก็สลายหายไป เห็นทั้งความว่างเป็นธาตุตั้งต้นและความกระเพื่อมไหว มีขึ้นเป็นขึ้นตามเหตุปัจจัย เห็นได้ทั้งสองฝั่งคือฝั่งวิมุตติและก็ฝั่งสมมุติ ทั้งฝั่งวิสังขารและ สังขาร รู้แจ้งตามความเป็นจริงเต็มหัวใจว่าไร้เราไร้เขา ไร้ตัวไร้ตนไร้เจ้าของไร้ซึ่งการถือครอง ก็จะสิ้นสุด แห่งการเรียนรู้การศึกษา พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดได้อย่างถาวรทุกดวงจิต ขอ สัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะ ที่รวมเป็นหนึ่งณต้นองค์ความรู้ พร้อมด้วยความรู้อันบริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งยวด จงแผ่ไพศาล สำเร็จ แก่ทุกดวงจิตดวงวิญญาณทั่วสามแดนโลกธาตุอนันตจักรวาล แจ้งในธรรมธาตุตนกลับคืนสู่ ความบริสุทธิ์หมดจด เป็นธรรมธาตุตั้งต้นไม่ไปไม่มาไม่เกิดไม่ดับเป็นหนึ่งเดียวกับ ทั้งสิ้น ความ มีความเป็นก็สลายหายไป พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดด้วยกันทุกดวงจิตดวงวิญญาณด้วยเทอญ